สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มาเจอเหรียญที่ส่งมาขาย เป็นเหรียญครุฑบาท 17 อีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเขียนว่าครุฑบาท ครุฑ2517 100 เหรียญมาสองถุงค่ะ 50 เหรียญครุฑ2517อ่ะมาดูเหรียญกัน โอเค เหรียญสวยค่ะ เหรียญใช้ได้เลย แต่เหมือนเขา มันก็มีบิ่นบ้างเนาะปกติแหละ แต่เหมือนเหรียญเขาไปทำอะไรมาเนาะทำไมสภาพเขาถึงได้ เหมือนเลอะแป้งอะ่ะเขาอาจจะมีวิธีการที่เก็บถนอมเหรียญหรือเปล่า เนี่ยเหมือนแบบเหมือนมีคราบน้ำมันคราบแป้ง บางคนเขาใส่น้ำมันไว้นะ มีเนี่ยเป็นแป้งเห็นไหมคะขาวๆเนี่ยขาวๆแป้ง เออเห็นไหมเนาะเห็นอยู่ เขาคงน่าจะเป็นวิธีการถนอมของเขาแหละ เหรียญนะคะ ครุฑบาท 17รับซื้อเหรียญละ15 บาท มาทั้งสิ้น150 เหรียญ150 750 1,500 1,250 บาท 2,000ค่ะ2,250 บาท ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้ป้านาไม่ให้ไม่ส่งต่อนะคะไม่ถ้าเจอจะคัดออก ถ้าส่งต่อลูกค้านะคะ ถ้าเจอแบบนี้ป้านาจะคัดออกค่ะป้านาไม่ให้ไปแบบเสียๆนะคะ ถ้าเจอเอาคัดออกก่อนเลยเดี๋ยวจะปน ถ้าเจอแบบนี้ป้านาคัดออก แต่ถ้ารับซื้ออะจะไปหักเขาไม่ได้เนาะเหรียญสองเหรียญแต่ถ้าเป็นเหรียญบาทหงบาทวัดมีปนมานะคะ ปนมาอันนั้นไม่ให้จริงๆ เพราะมูลค่าเขาอันนี้เหรียญเบี้ยวเหรียญเอียงเพราะมูลค่าบาทหงบาทวัดเขาราคาเขาไม่ได้อะนะคะ แต่ครุฑอย่างเงี้ยชำรุดแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะได้ขายให้เขาขายต่อสัก5 บาท 10 บาทโดยประมาณ ก็ลดลงไปก็อย่างอันนี้กำไร2 บาท5 เหรียญ6 เหรียญก็ได้ละนะคะ ถัวเฉลี่ย ถ้ามาเยอะแบบนี้เฉลี่ยได้ค่ะ แต่ถ้ามาน้อยๆอ่ะไม่พอเฉลี่ยนะคะ ถ้ามาเยอะๆแบบนี้เฉลี่ยได้ เฉลี่ยเสียบ้างดีบ้างได้นะคะ เหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญรับซื้อไม่อั้นค่ะ รับซื้อครุฑบาท 17ตามภาพเห็น รับซื้อเหรียญละ15 บาท เหรียญครุฑบาท 17ค่ะ ครุฑพศ2517เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดนะคะ มีความเชื่อเรื่องคงกระพันเรื่องอยู่ยงคงกระพันเรื่องภูตผีปีศาจเรื่องมีค่านิยมอะค่ะ มีเป็นเหรียญครุฑที่เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะคะ เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดนะคะ เป็นเหรียญที่มีความเชื่อ เป็นอะไรที่เผอิญหรือเจตนาก็ไม่แน่นะคะ ไม่ทราบได้ แต่เผอิญว่าเป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟอยู่ในเหรียญเดียวกัน มาจากไหนใช่ไหมคะธาตุลมคือเหรียญกลม ลักษณะของความกลมของเหรียญคือธาตุลม และโลหะที่นำมาผลิตเหรียญนะคะ มีใช้น้ำหลอมเหลว จึงมีธาตุน้ำแฝงอยู่ธาตุดินเลขพศบวกกันค่ะ2กับ5บวกกัน แล้วก็1กับ7บวกกัน รวมเป็นดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญเดียวกันค่ะ1เหรียญมีธาตุครบดินน้ำลมไฟ มีความเชื่อนะคะ มีความเชื่อนะคะครุฑบาท17เป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟ เหรียญกลมคือธาตุลมนะคะ น้ำหลอมเหลวนะคะ น้ำแฝงอยู่ธาตุดินกับธาตุไฟอย่างที่ป้านาถบอกนะคะ ด้วยความเชื่อของอำนาจและอิทธิฤทธิ์ขององค์พญาครุฑมีความขลังแม้ไม่ได้ปลุกเสกแต่ประการใดค่ะ โดยอาศัยรูปลักษณ์ของเหรียญและเลขศาสตร์จากดวงดาว จากโหราศาสตร์ที่ถูกต้องตามหลักการทุกประการ เป็นเหรียญที่มีความศักดิ์สิทธิ์ แก้อาถรรพ์ขับไล่ภูตผีปีศาจจึงนิยมพกติดตัวกันเป็นประจำนะคะ ความเชื่อยกตัวอย่างให้ฟังเนาะความศรัทธา ความเชื่อจึงเกิดความศรัทธานะ ความเชื่อทำให้เกิดความศรัทธา ความเชื่อที่ยกตัวอย่างได้โดยสังเขปนะคะ8ประการด้วยกันค่ะ ประการที่1ประการที่1โอ้เหรียญนี่สวยมากเลยเมื่อกี้ที่ป้านาจับดูเนี่ยค่ะโอ้ขาแว่นครบใช้ผ่านใช้น้อยแต่เขานั่นมาประการที่1นะคะ เป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาดเนี่ยค่ะ ประการที่1ประการที่2สามารถล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวง ภูตผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะ ประการที่3เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตและหน้าที่การงาน ประการที่4ปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยเป็นคงกระพัน ประการที่5มีเมตตามหานิยม ประการที่6นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ ประการที่ 7ทำมาค้าขายดีเป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการค่ะ ประการที่ 8 สุดท้ายประการที่ 8 สัตว์ร้ายเขี้ยวงา สารพัดงูเงี้ยวเขี้ยวขออสรพิษร้าย ไม่กล้ากล้ำกลาย เข้าใกล้ เพราะเกรงตบะบารมีต่อองค์พญาครุฑเป็นที่สุดนี่นะคะ ยกตัวอย่างได้ 8 ประการ เป็นความเชื่อนะคะ เชื่อใครเชื่อใครเนาะใครเชื่อใครศรัทธาใครก็เชื่อใช่ไหมคะ ความเชื่อไม่ได้บังคับกันนะคะ ไม่ได้มีกฎตายตัวว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อยู่ที่ความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะคะ ใครเชื่อก็คือก็ศรัทธา ใครศรัทธาก็เชื่อนะใครไม่ศรัทธาก็ศรัทธาใครศรัทธามัน เชื่อใครเชื่อมันนะคะ ไม่ได้มีแพทเทิร์นตายตัวเนาะความเชื่อนะใครแล้วอย่างที่คนเชื่อยกตัวอย่างง่ายๆ เชื่อเรื่องผี คนจะเชื่อว่าผีมีจริงไหม เคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นแต่ทำไมกลัว และทุกคนก็ไม่ปฏิเสธว่าผีไม่มีจริง แต่ถามว่าเคยเห็นไหม คนไม่เคยเห็นนะคะ ไม่เคยเห็น แต่ก็กลัวแล้วก็เชื่อด้วย ไม่เคยเห็นแต่เชื่อ แล้วก็กลัว ใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ ความเชื่อนะคะ ความเชื่อ ความเชื่อความศรัทธา อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ โดยประมาณค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครุฑมา 150 เหรียญค่ะ ขอบคุณสำหรับการไว้วางใจส่งเหรียญมาขายค่ะ